ใช้แอป ไอใช้แอปแอปโปอะแล้วก็ แอปโปเกมนะเพราะผมก็ใช้แต่ไม่ใช่แอปนี้นะ และแอปที่ผมใช้
เออ เท่าไหร่
ใช้นั่นก็คือ แอปนี้นะครับอ่าแอปนี้ เดี๋ยวผมจะสอนใช้แต่ก่อนเดี๋ยวผมจะสอนโหลดก่อนเดี๋ยวจำชื่อก่อน H A P P Y Mod เดี๋ยวไปพิมพ์ดู อ่ะพิมพ์อ่ะ ไม่พิมพ์ดีกว่าสอนโหลดอย่างเดียว ไม่ใช่ดิสอนโหลดเกมที่เราจะโปร ถ้าใครอยากโหลดก็ ไปโหลดดูได้นะ ครับ เดี๋ยวเดี๋ยว ออกก่อนออกก่อน ขอหน้าเริ่มต้นแป๊บหนึ่ง เฮ้ยออกเร็ว เดี๋ยว เฮ้ย ก่อนอื่นถ้าคุณเข้าแอปนี้แล้วนั้น คุณจะเห็นหลาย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 เกมเลย ให้คุณกดไอ้ตรงเนี้ยที่มันใน H A P P อ่ะกดเลย งั้นให้คุณพิมพ์เกมอะไรก็ได้ ซึ่งผมก็จะพิมพ์ A R B S แล้วก็พิมพ์เลยแล้วกดไป นี่มันก็จะขึ้นมาแล้ว กดเข้าไปเลยครับ
ที่หน่วยทักมาหามึงใช่ไหม
เออเนี่ย
อย่างนั้นกดดาวน์โหลดนะซึ่งผมก็โหลดไปแล้วทำไมขึ้นมันขึ้นว่าดาวน์โหลดอะไรนะ
ทักหามึงทักหากู
ผมโหลดแล้วผมติดตั้งแล้วอ่ะ
ได้ฟิวส่งมา
อ่ะลืมติดตั้งเกมนี้เลย งั้นวิธีการติดตั้งผมจะไม่โหลด ARBS เพราะผมโหลดมาแล้วแล้วโหลดเกมนี้แทนเลยกัน
ตอนนั้นก็พีโอรอบนึง
ติดตั้ง แล้วมันก็เกี่ยวความจำด้วยที่มันจะพอหรือไม่พอ บางครั้ง เออ มันน่าจะพอแหละสำหรับเกมนี้ เฮ้ย
เอาไปสี่ตัวทั้งหมดที่ฟิวครับ
อืม
เอาไว้สูบนะครับ แล้วไม่ต้องขออีกนะครับ
มาเสร็จสิ้นกดเปิดแล้วเสร็จสิ้นก็ได้
ดีนะครับวันนี้เดี๋ยวพรุ่งนี้นะครับ
ผมผมยังสอนยังไม่หมดนะ แล้วลบไป
ทำไมพรุ่งนี้ไม่อยู่แล้วนี่
นะพี่จะอาจจะมีคนถามนะถ้าลบไปแล้วเนี่ยเกมที่เราโหลดเสร็จไปเมื่อกี้มันจะหายไปไหม หายไปไหมก็บอกว่ามันไม่หายนะมันก็จะอยู่ หากใดที่เรายังไม่ได้ลบเกมแท้ตัวจริงของมัน เดี๋ยวถ้าเรา
ผมไม่โอนให้หมดเลยพี่ไม่ใช่ผมเหรอ
กดดาวน์โหลดอ่ะกดดาวน์โหลดไป เป็นเวอร์ชันล่าสุดเวอร์ชัน หนึ่งจุดสามจุดห้าไม่ต้องห่วงถึงแม้มันจะช้ายังไงไม่ต้องมาแหละ Aqualis เนี่ย นี่รอจนกว่ามันจะโหลดนะมันจะมีเปอร์เซ็นต์ ถ้ามันยังโหลดยังไม่เสร็จมันก็จะอยู่ที่โหมดดาวน์โหลดถ้าเสร็จแล้วมันก็จะขึ้นเสร็จเลยแต่ผมลบไฟล์ไปแล้วไง ถ้ามันโหลดเสร็จแล้วก็ทำเมื่อกี้เลย แต่ผมโหลดแล้วไง ไม่เอาดีกว่า ยกเลิกมั้ง โอเคก็จบเพียงเท่านี้